โลกแห่งวิทยาศาสตร์
โลกแห่งความเชื่อ เส้นบางๆกั้นระหว่างวิทยาศาสตร์และความเชื่อ
เราจะพาคุณไปสำรวจโลกที่คุณอาจยังไม่เคยเห็น
เพราะที่นี่คือรายการ True or Mu
True or Mu เรื่องจริงหรือพลังงานที่ยังไร้คำอธิบาย
มา วันนี้ อี พี แรกของเรา เราก็เปิดด้วย topic ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันเลย นั่นก็คือในเรื่องของพยากรณ์นะครับผม วันนี้พี่ลูกหนูไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ในเชิงลึก เพราะผมเชื่อว่าคุณสงสัย ผมก็สงสัย พี่ลูกหนูก็สงสัย และคนทางบ้านก็สงสัย คนนู้นก็สงสัย คนนี้ก็สงสัย งั้นเรามาฟังพี่ลูกหนูเล่ากัน
สงสัยหมดเลยนะคะ ใน topic เรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์กับวิทยาศาสตร์เนาะเหมือนหรือแตกต่าง
ครับผม
ความเหมือนที่แตกต่าง
อืม
แตกต่างกันยังไง จุดกำเนิดเริ่มต้นก่อนเลยต้องเริ่มต้นจากการที่เราต้องรู้ก่อนว่าการพยากรณ์มันมาตั้งแต่ไหน
อ่ะ
มาเนิ่นนานแล้วจริงๆการพยากรณ์เนี่ยมีมาตั้งแต่มากกว่า ห้าพัน ปีแล้วก่อนคริสตศักราชเอ่อก่อนก่อนคริสตกาลอีกนะก็คือตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมีย
ก็ โอ้โห
อ่า
สมัยที่แบบยุคนั้นยังนับถือเทพเจ้า
อายังมีแบบว่าการบูชา
เอ่ อ บูชายัน
อ่ายังมีการบูชายันอยู่นะคะมีชามีชนเผ่าชนชาติหนึ่งอ่าชื่อว่าชาวบาบิโลนหรืออะไร
อืม ครับ บาบิโลนนี่ที่หนวดยาวๆเฟิ้มๆ
<laughs>
ใช่ไหม <laughs> หรือบาบิ
ชาวบาบิโลนนะเออตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียนะคะเขามีการเอ่อนำเอาการพยากรณ์เนี่ยมาใช้ในการคำนวณดินฟ้าอากาศคือในสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นสมัยที่การเกษตรกรรมเนาะมันก็จะต้องมีการเฟื่องฟู
เออ ครับ อ่ะสมัยนั้นมันยังไม่มีเน็ตอ่ะเออ
อ่า อ่ายังไม่มีอะไรเลยแหละเออมันมีแต่การทำเกษตรกรรมล่าอาณานิคมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะถูกต้อง
มากมายก็จะต้องมีการคำนวณนะคะเพื่อที่จะรู้ว่าดินฟ้าอากาศเนี่ยลมฟ้าอากาศฝน
ครับ
จะตกต้องตามฤดูกาลตอนไหน
อืม
อ่าหรือว่าแม้กระทั่งดวงดาวว่าเออโอเคมันจะมีเอ่ออะไรเข้ามาบ้าง
อ่ะ
อ่านะคะหรือว่าเดินทางไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะใช้หลักการการพยากรณ์ทั้งสิ้นทีนี้ในชาวบาบิโลนเนี่ยเขาก็เอ่อใช้แบบนี้มาแล้วมันก็ขยายอิทธิพลก็คือเขามีอิทธิพลเนาะ
ใช่
อ่าในสมัยนั้นอารยธรรมเขาเฟื่องฟูมากเมโสโปเตเมียนะคะจนมาถึงอียิปต์อินเดียกรีกอะไรต่างๆก็ขยายอิทธิพลมาเรื่อยๆจนถึงแถบเอเชียด้วยนะคิดว่าอยู่แถบไหน
เออ โอ้โห โอ้โห จีนแน่นอน
อ่าจีน
ใหญ่ที่สุด มัน
จีนก็มี
จีนก็มีเออ
อ่าเกาหลีอ่านะคะไทยอย่างเงี้ยอ่าแถบเอเชียทั้งหมดนะคะ
เอาโห เอา เอาง่ายๆผมมองว่ามันแทบจะไปทั่วโลกแล้ว
อ่า
มันแทบจะไม่มีที่ไหนเลย
การพยากรณ์เนี่ยก็คือเฟื่องฟูไปทั่วโลกนะคะทีนี้มันก็มีการเชื่อมโยงการพยากรณ์เนี่ยกับความเชื่อพิธีกรรมศาสนาต่างๆอ่ะอันนี้เราไม่ก้าวล่วงเรื่องศาสนาแล้วกันทีนี้มันอยู่ในช่วงหนึ่งเนาะแน่นอนมันต้องมียุคที่รุ่งเรืองอ่าการพยากรณ์ก็มียุคที่รุ่งเรืองเหมือนกัน
ต้อง ถูกต้อง
และมียุคที่เรียกว่า
ตกต่ำ
ตกต่ำนะคะ ตกต่ำเป็นยุคมืดเนาะอ่ายุคมืดเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อศาสนาเนี่ยเข้ามามีบทบาท
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์มากขึ้น พอมีการพยากรณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยปกติเนาะสมัยก่อนมันมามันมาแต่นานแล้วอะ่ะเออเขาก็จะเชื่อถือเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์
อืม
พอมีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้ศาสนาเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับผู้คนมากขึ้น
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องเกิดก่อตั้งลัทธิที่แบบว่าเขาเรียกว่าขัดกับว่าว่าการพยากรณ์มันขัดกับความเชื่ออ่า
อ่ะนะลัทธิเริ่มเข้ามาแล้วคุณจะได้ยินศัพท์คำนี้นั่นคือลัทธิเริ่มเข้ามาแล้ว
อ่าลัทธิต่างๆนะคะความเชื่อต่างๆพิธีกรรมต่างๆนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามันเกิดจุดแตกหักแล้ว
อืม ครับผม
อ่าเกิดจุดแยกระหว่างการพยากรณ์กับความเชื่อ
อืม
อ่าโดยการเขาเอามาเชื่อมโยงกันและมันก็มีคนที่เอามาเชื่อมโยงในศาสนาเลยและมีคนที่แยกมันออกไปเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นจุดแยกว่าวิทยาศาสตร์กับความเชื่อเนี่ยมันแยกกันมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วมันแยกกันเพราะอะไร
ครับผม
อ่า อันนี้
อืม
ทีนี้ในความหมายของเราต้องพูดก่อนในใน topic ที่สองก็คือเป็น topic เกี่ยวกับความหมายก่อนเราต้องเข้าใจความหมายของวิทยาศาสตร์กับความหมายของความเชื่อ
อืม
ในคำเดียวกันก็คือคำว่าการพยากรณ์ในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะการพยากรณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในทักษะสิบสี่ทักษะของทักษะวิทยาศาสตร์คุณรู้ไหม
โอ้โหสิบสี่ทักษะเลย
ใช่จริงๆแล้วในทักษะทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมดสิบสี่ทักษะด้วยกันนะคะหนึ่งในนั้นคือทักษะที่ชื่อว่าการพยากรณ์เพราะฉะนั้นความหมายเราเราจะไปพูดถึงนิยามความหมายของการพยากรณ์
ครับผม
ในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะการพยากรณ์ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่านิยามของมันคือการที่เราเนี่ยจะทำการรวบรวมข้อมูลนะคะตั้งแต่อดีตนะคะปัจจุบันเพื่อที่จะคำนวณอนาคต
อืม
หรือว่าเหตุการณ์ปรากฏการณ์ใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคิดว่าการทักษะการพยากรณ์นี้ในเชิงวิทยาศาสตร์ครูชีคิดว่าใช้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
อากาศพยากรณ์อากาศ
ถูกต้อ
<laughs> ใช่คำนวณลมลมมาจากตรงนู้นทิศนู้นแล้วก็เก็บสถิติมันไว้
ง อ่า
เออแล้วก็ไปตั้งสมมุติฐานในอนาคตอีกทีว่ามันอาจจะเกิดตรงนี้
อ่าทีนี้เมื่อกี้ครูชิพูดแล้วเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์ที่พยากรณ์อากาศในเชิงวิทยาศาสตร์
เออ ครับ
ก่อนหน้านี้เราพูดถึงกำเนิดการพยากรณ์ครูชิจำได้ไหมแต่เริ่มมาเราเราเริ่มมาจากอะไรบาบิโลนใช่ปะ
บาบิโลน
บาบิโลนคำนวณอะไรคะ
ดาว
อ่าคำนวณดาวคำนวณอากาศ
คำนวณอากาศ
อ่าวิทยาศาสตร์ไหม
วิทยาศาสตร์บินด้วยเออ
<laughs> มันลิงก์กันเห็นไหมจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความเหมือนที่แตกต่างตรงนี้แหละทีเนี้ยมันแตกต่างไปตรงไหนล่ะมันแตกต่างตรงความหมายของในเชิงการพยากรณ์ของเชิงความเชื่อ
เออ อืม
ความเชื่อเนี่ยมีการนำเอาเอ่อความเชื่อเฉพาะเจาะจง
ครับ
เอาปรัชญาเอาอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงบางกรณีนะคะมีการเกี่ยวข้องกับศาสนา
อืม
เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้กลายเป็นว่าสิ่งเนี้ยไอ้คำว่าการพยากรณ์เนี้ย มันดันถูกแยกออกมาเป็นสองช้อย
อืม
ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมก็คือกลายเป็นความเชื่ออันนึงเป็นวิทยาศาสตร์อันนึงอ้าวแล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนอะ
อืม
ถูกไหม
ถูก
<laughs> นี่คือเออนึกออกไหมเรานึกออกเออทีนี้
เออ นึกออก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 
ทีนี้เนี่ยในเชิงความเชื่อพอมันถ้าเกิดว่าเราพูดถึงการพยากรณ์ในเชิงความเชื่อเราจะนึกถึงการที่เราจะเอาศาสตร์ต่างๆมาเพื่อที่จะคำนวณชีวิตคน
ครับ
แต่หลักการของการพยากรณ์ในเชิงวิทยาศาสตร์กับความเชื่อก็คืออันเดียวกันคือ
อืม
เราเก็บสถิติ
อืม
ข้อมูลตั้งแต่อดีต ปัจจุบันเพื่อคำนวณเหตุการณ์ในอนาคตแต่สิ่งที่เป็นความเชื่อก็คือเราเพิ่มกิมมิคในเรื่องเกี่ยวกับปรัชญา
อืม อ่ะท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
อ่าท็อปปิ้งเข้าไปศาสนา
<laughs> อืม
อ่าหรือว่าตรรกะความคิดในเชิงจิตวิทยาบางอย่าง
อืม
เข้าไป
ในภูมิภาคนั้น
ใช่เข้าไปแล้วก็คือเอ่อให้มันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของผู้คน
ๆอ่ะ
นะทีนี้
อย่างอย่างสมมติผมยกตัวอย่างอย่างคนไทยก็อ่าดาวพฤหัสกำลังจะเข้ามา
อ่า
เออเดี๋ยวจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนนะ
ถูกต้อง ใช
ให้ไป่เปิดรับดาวพฤหัส
อ่า
เออเปิดทำตั้งพิธีรับดาวพฤหัสแล้วก็ไปทำบุญเห็นไหมก็จะมีในเรื่องของศาสนาเข้ามา
อ่าเห็นไหมมีการมีการแบบ
เออ
สอดเข้าไปทีนี้
อ่า
ทีนี้เราจะพูดถึงการพยากรณ์กับความเชื่อในเชิงเนี้ยเราจะเห็นว่าการพยากรณ์มีหลายศาสตร์ถูกไหมครูชี้อ่าครูชี้คิดว่ามันมี
ครับผม
เชิงไหนบ้าง
โอ้โหหมายถึงหมายถึงหมายถึง
อืม การพยากรณ์เรามีลาศาสตร์เยอะใช่ไหม
การพยากรณ์ เออศาสตร์จะมีเลขศาสตร์
อ่า
พยากรณ์กับตัวเลขแล้วก็มีไพ่ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีแล้วก็ลายมือ
อ่าใช่ อ่า
ผมเจอที่พีคที่สุดหมอดูใบพลู
อ่าหมอดูใบพลูรู้ไหมมีหมอบูมีหมอดูใบชาด้วยนะ
เออ อ่ะ
อ่านี่อย่างนี้ทีนี้ศาสตร์เราจะเห็นว่าศาสตร์การพยากรณ์เนี่ยมันพอมันพูดถึงความเชื่อเราจะเห็นแขนงของศาสตร์ต่างๆค่อนข้างเยอะทีนี้เราจะไม่พูดถึงศาสตร์ที่เอ่อเหนือจากจินตนาการเช่นอ่ะอันนี้ขอพูดเลยแล้วกันว่าเป็นเกี่ยวกับพวกศาสตร์เกี่ยวกับจิตสัมผัส
เออ ครับผม อ่ะจิตสัมผัส
อ่ะอันนี้เราจะไม่ก้าวล่วงแล้วกันเราจะไม่ก้าวล่วงแล้วกันเพราะอันนี้มันจะแบบไม่ได้เกี่ยวกับค่อนข้างไม่ได้เกี่ยวกับศาสตร์สถิติหรืออะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะทีนี้เราจะพูดถึงศาสตร์ที่มันมีอยู่จริงแบบที่เอ่อเราสามารถเรียนได้เพราะว่าจิตสัมผัสมันเรียนไม่ได้เนาะ
อ่า นี่ผมยกมือเลยตอบเลยศาสตร์ที่มีอยู่จริงและเรียนได้โหราศาสตร์
อ่ะ อ่าถูกต้องอ่ะโหราศาสตร์โหราศาสตร์ตัวเลขเนาะ
ใช่
ยูเรเนียนต่างๆอ่ะที่เรารู้อ่ะเดี๋ยว
อืม
อี พี ถัดๆไปเดี๋ยวเราค่อยมา
มาเจาะลึกกันอีกที
อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะลึกแต่ละศาสตร์กัน
ใครที่อยากดูศาสตร์พวกนี้ พิมพ์ข้างใต้ฮะ พิมพ์ข้างใต้
อยากอยากรู้เกี่ยวกับศาสตร์อะไรอ่าเชิญได้เลย
เออ
ทีนี้ศาสตร์กับความเชื่อเนี่ยเราจะเห็นว่ามันกลายเป็นว่ามันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ แบบที่งงๆเนาะ
ใช่ งงง
อ่ามาถึงก็งงเลยว่าแบบอ้าวตอนแรกมันควรที่จะแตกต่างกัน
งง
หรือว่ามันควรที่จะแยกกันแบบสิ้นเชิงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วสังเกตว่ามันแค่มันแค่เปลี่ยน
อืม ครับ ครับ
อ่าเติมปรัชญาหรืออะไรอย่างนี้เข้าไปมันก็ทำ
เติมปรัชญาเติมความเชื่อตามพื้นตามเขาเรียกว่าอะไรภูมิประเทศและพื้นที่นั้นๆเข้าไป
ได้ทางศาสนา ใช่ รวมถึงศาสตร์ต่างๆที่เติมเข้าไปแค่นั้นเองวิธีการว
อืม
ิธีการต่างๆ แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยโดยสรุปเลยคือการพยากรณ์ทั้งเชิงวิทยาศาสตร์และความเชื่อเนี่ยมันคือการเก็บสถิติและรวบรวมข้อมูลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอืมเพื่อที่จะมีการควบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำนายอนาคตซึ่งแน่นอนค่ะการพยากรณ์ทางวิทยาศาสตร์และการคำนวณเอ่อการพยากรณ์ทางความเชื่อทั้งสองอย่างไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่จริงๆแล้วนะคะจริงๆแล้วไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เลยแม้กระทั่งการพยากรณ์อุตุนิยมวิทยาของเราอย่างเงี้ย
ถูกต้อง อ่ะ เขายังบอกเลยมีโอกาสฝนตก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ถูกต้อง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อืม
ทีนี้ทีนี้ก็เลยอยากให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะแล้วก็คนที่กำลังมีอคติเนาะในเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์เนี้ยเอ่อเลิกเอ่อลองเปิดใจลองเปิดใจดูแล้วก็ศึกษาการพยากรณ์นะเราฟังเราก็ได้เนาะ
อืม ไม่เสียหาย ผมต้องบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีให้ติดตามหรือมีให้ดูหลายช่องทางแล้ว
อ่าค่อนข้างเยอะใช
อืมใช่ลอง่ ลองจริงๆไม่ต้องลองเปิดใจแค่ลองไปนั่งดูเฉยๆก็ได้เออเพราะอย่างน้อยเปิดข่าวช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้ามาเราก็เห็นแล้วพยากรณ์อากาศช่วงนี้คืออะไรเออ่
อืม <laughs> ใช
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ทีนี้การพยากรณ์เนี่ยกับผู้คนในปัจจุบันนะอันนี้ขอพูดนิดนึงเป็น topic สุดท้ายในเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์กับผู้คนในปัจจุบัน
อืม ครับผม
ถามว่าทำไมผู้คนมันจะชอบมี topic นี้
อืม
ทำไมคนถึงเชื่อหมอดูจังเลย
เออทำไมทำไมใช่ทำไมทำไม
<laughs> ทำไม คนที่ไม่เชื่อเนาะคนที่ไม่เชื่อเขาก็จะแบบทำไมอ่ะเชื่อหมอดูจังเลย
เออ เออ
เออหมอดูมันดีอะไรทำไมแบบมันเชื่อจังเลยรู้ไหมจริงๆแล้วมันมีนะมีงานวิจัยเยอะมากๆนะคะที่เกี่ยวกับผู้คน
อ่ะ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยไม่อยากจะพูดว่าแบบ journal เยอะมากนะคะวารสารวิชาการนะลองไปดูได้เลยเยอะมากๆมีการพิสูจน์และมีการวิจัยเกี่ยวกับผู้คนไม่ว่าจะเป็นในเชิงจิตวิทยา
อ่ะ
มนุษยวิทยาปรัชญาต่างๆก็สามารถก็คือมี topic เนี่ยเยอะมากๆเขาสรุปรวมเราสรุปรวมเลยแล้วกันว่าการพยากรณ์เนี่ยมันคือด้วยความที่ว่าในปัจจุบันน่ะมันมีความแข่งขันกันสูงนะพี่ชี้เห็นไหม
อืม โอ้โหมาก มาก
อ๋อ มันแข่งขันสูงใช้ชีวิตยากเนาะ
ครับ
อ่าทีนี้พอใช้ชีวิตยากเนี่ยผู้คนก็เริ่มสรรหาหรือว่าหาวิธีที่จะเขาเรียกว่าฝ่าฟันมันไปหรือว่าผ่านมันไปให้ได้โดยที่เขาอ่ะอาจจะไม่ได้สามารถที่จะไปหานักจิตได้เรื่อยๆถูกไหม
อาผมเข้าใจแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะไปหานักจิตวิทยาได้ตลอด
อ่าบางคนอาจจะ ใช่หรือว่าไม่ใช่แบบไปอยู่ดีๆไปพบจิตแพทย์บางคนกลัวบางคนหวาดกลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อการที่เขาเนี่ยหันหานักพยากรณ์เนี่ยจริงๆแล้วนักพยากรณ์ในสาขาทุกๆสาขาหรือว่าหลายๆท่าน
เออ อา ครับ
อ่าณพ่วงที่ปรึกษาไปด้วยใช่ไหมอย่างครูชี้อ่ะเดี๋ยวให้ครูชี้พูด
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็คือพ่วงที่ปรึกษาไปด้วย บางจริง บางจริงอะ บางทีผมเข้ามามี มี มีลูกดวง ต้องใช้คำนี้
อืม
เราก็เหมือนเป็นให้คำปรึกษาเขา มันเหมือนเพื่อนปรึกษาเพื่อน
ใช่ อ่า
และความไว้ใจมันมีมากกว่า หนึ่งคือเราเข้ามาในฐานะที่เป็นเพื่อน
ถูก
เป็นที่ปรึกษา เป็นที่พูดคุย
อืมใช
อืมแล้วเราก็ใช้การพยากรณ์ควบคู่ไปด้วย
่ ใช
อืม มัน่ก็เลย มันก็เลยอยู่ในฟีลที่แบบมัน friendly มากกว่า
ใช
เออ ลอง คุณลอ่งคิดดู หมอฟันที่เขาว่าดี คุณ บางคนก็ยังกลัวกัน เออ แล้วลองคิดดู
ค่ะ
ถ้าเราเจอเขาใส่เครื่องแบบนักจิตวิทยาสื่อ อ่า ถือกระดาษหนึ่งเล่มล่ะ เออ นั่งจดแล้วอยู่
<laughs>
อ๋อ อย่างงี้ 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 บางคนเขาต้องการแค่อยากเป็นแค่หาคนแบบรับฟังเขา
อ่าถูกต้องอันนี้ก็คือเป็นอยู่ในไอ้นี่เลยนะอยู่ในงานวิจัยเลยนะคะว่าเขาไปสอบถามผู้คนเนาะแล้วก็มีงานวิจัยออกมาว่านักพยากรณ์เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามรูปแบบ
อะไรอย่างงี้ เออ ครับ
รูปแบบแรกคือนักพยากรณ์ที่เชิงให้คำปรึกษา
อืม
คำปรึกษาเหมือนผู้เชี่ยวชาญอ่าให้คำปรึกษาแบบที่สองคือนักพยากรณ์ที่มีความเหมือนเพื่อน
อา อา
เล่าสู่กันฟังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่สามก็คือนักพยากรณ์ที่เป็นเหมือนครอบครัว
อืม อาโอ้โฮ
อ่า เป็นเหมือนครอบครัวเข้าอกเข้าใจเป็นเสมือนครอบครัวหรือว่าอยู่ในชีวิตและจิตวิญญาณของเขาจริงๆอ่าเข้าถึงจิตวิญญาณเขาเข้าถึงความเจ็บปวด
ครับ อืม
เข้าถึงความทุกข์ที่อยู่ส่วนลึกภายในจิตใจที่นักจิตวิทยาบางคนหรือว่าบางท่านอันนี้อันนี้เราไม่ได้ก้าวล่วงนะ
อือ ๆ
นักวิทยนักจิตวิทยาเนี่ยท่านดีแหละแต่ว่าคนไข้เนี่ยแหละหรือว่าผู้คนเนี่ยแหละที่เวลาเข้าไปอ่ะบางทีไม่สามารถที่จะบอกได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม บางคนไม่ชอบความเป็นทางการ
ถูกต้องบางคนแบบมันยังไงอ่ะ
มันเป็น เอออุ๊ย
เออ
ทางการไปว่ะ โอ้โฮ ไม่กล้าเออ
กลัวเนาะเออ
เข้าใจ ผมเข้าใจ อันนี้ผมเข้าใจ
อ่ามีความแบบไม่กล้าอ่ะบางทีก็พูดโกหกไป
อา
หนูไม่เป็นไรค่ะหมอ
อา สรุปรักษาไม่ได้อีก เอ
หนูไม่เป็นไรหนูหายแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วบอกเบื้องลึกเบื้องหลังไม่ได้
อืม
ทีนี้นักวิทยเอ่อความเชื่อด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยด้วยการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบันหรือว่าการใช้ชีวิตใน
ครับ
เอ่อโลกสมัยใหม่พวกเนี้ยมันทำให้การเข้าถึง เอ่อ หมอก็ยากด้วยเพราะว่าเร่งรีบเนาะแล้วก็ความกดดัน
อืม อืม
ต่างๆเหล่านี้ค่ะทำให้ผู้คนเนี่ยหันหาแล้วก็พึ่งนักพยากรณ์ทีนี้มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนักพยากรณ์บางคนที่เอ่อไม่ดีด้วย
อ่ะ
อันนี้เราก็อันนี้เราก็ต้องอยู่นะวิจารณญาณเนาะว่า
อยู่ในอยู่ในวิจารณญาณเราเราก็พูดตรงๆว่าทุกทุกสาขาทุกอาชีพมีทั้งดีและไม่ดีหมด
อืม ใช่
เออ
จริงๆแบบค่อนข้างที่จะ control ได้ยาก
control ยากๆและยิ่งยิ่งอีกอย่างเราเราอยู่ในรูปแบบของพอพอเราต้องบอกตรงๆว่าเราต้องพูดกันตรงๆว่าพอพูดถึงหมอดูคนจะไม่พูดถึงหลักวิทยาศาสตร์ ตีเป็นหลักความเชื่อ
ถู
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก ใช
เออฉะนั้น่ใช้วิจารณญาณจักรยานในการเข้าหาหมอดูด้วยครับ
ใช่
ใช่
จริงๆแต่ว่าแค่เราอยากจะเสนอ topic นี้ให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์กับการพยากรณ์เนี่ยมัน มันอยู่กันแค่เส้นบางๆกั้นหรือแค่แค่มีการเติม
อืม อืม
อ่าบางส่วนเข้าไปนะ
อ่ะบอกเลยว่าวิทยาศาสตร์กับการพยากรณ์อยู่ด้วยกันจริงครับเพราะมันคือการเก็บสถิติ
อืม
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเอาไปทำนายในอนาคตครับ
อืมห้าพันปีเลยนะ
อ่ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน
<laughs>
อี พี หน้านะครับผมเพราะบางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจริงยิ่งกว่าพิสูจน์ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
หากชอบเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์
หากชอบเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับความเชื่ออย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับดูคลิปย้อนหลังที่ตรงนี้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 
เฮ้ยตัดต่อตาลายแล้ว
อย่าลืมไปดูกันนะจ๊ะ